สวัสดีครับที่นี่คือ ฝั่งแดงนะฮะเขาเรียกว่าฝั่งแดงนะครับ อยู่ที่ อำเภอบางสะพานน้อยนะครับ บางสะพานน้อย จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะฮะ ซึ่งอยู่ที่ ถ้าท่านไม่ทราบนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนบางสะพานน้อยนะครับ ให้นึกถึงเกาะทะลุนะฮะเกาะทะลุ เกาะทะลุที่ว่าอยู่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อยู่ทางด้านนู้นนะครับ แพนกล้องมาให้ดูแล้วนู่นนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งด้านนู้นนะครับ เรียกว่าเกาะทะลุนะฮะ แล้วก็จะมีเกาะสิงห์เกาะสังนะครับ ครับตัวนี้เราก็มาถ่ายทำนะฮะในบรรยากาศของ ช่วงเย็นนะฮะจะให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับของ หาดฝั่งแดงแล้วก็ ทะเลนะฮะ อ่าวไทยของเรานะครับ เราจะเป็นเกาะทะลุนะครับ วันนี้อากาศปลอดโปร่งครับท้องฟ้าสีครามนะฮะมองเห็นนะครับ ก็ เดินมาถ่ายทำตรงนี้ครับสำหรับข้อมูลโดยทั่วไปนะครับ หาดฝั่งแดงนี่ครับอยู่ที่ หมู่ 5นะครับ ตำบลทรายทองฮะอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ มันจะเป็นแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะส่วนของฝั่ง อำเภอบางสะพานน้อยนะครับ ก็คือส่วนเหนือและส่วนใต้นะครับ ก็คือเป็นถ้าส่วนเหนือทางด้านทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นตะกอนที่ยังไม่แข็งตัวนะฮะ มันจะเป็นหินแบบเป็นตะกอนที่ยังไม่แข็งตัวเท่าไหร่นะครับ เรียกว่ากึ่งแข็งตัว เรียกว่าเป็นหินยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ากระบวนการเกิดศิลาแลงเนี่ยอายุกว่าแสนปีนะครับเพราะศิลาแลงเนี่ย ส่วนทางใต้เป็นหินทรายนะครับ ที่มีอายุเก่าแก่มากครับ มีอายุ ในยุคไดโนเสาร์หรือว่าอายุราว240 ล้านปีนะครับ ในยุคไดโนเสาร์ตอนนั้นนะครับ ก็ อยู่ส่วนล่างสุดเป็นฐานนะครับ รับหน้าผา เป็นผายาวตลอดแนวนะครับ ตัวนี้มีความสูงนะครับมองไปด้านบนนะฮะ ประมาณ20-30 เมตรได้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นสวนของชาวบ้านนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นตะกอนนะฮะตะกอนดินนะครับ สีแดงๆนี่ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันแข็งนะฮะไม่ใช่นิ่มไม่ใช่ดินนะเป็นแข็งนะฮะ แข็งมากเลยครับ เป็นตะกอนเนี่ยแข็งมากเลยนะครับ คล้ายๆก้อนหินนะฮะซึ่ง บางคนคิดว่ามองไกลๆอาจจะคิดว่าเป็นดินแดงแล้วก็โดน น้ำซัดถล่มลงมาจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อันนี้มันแข็งตัวฮะซึ่ง ลมอะไรพวกนี้ไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะครับเพราะว่ามันจะแข็งมากเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นไฮไลท์นะครับ ของที่นี่เนี่ยนี่ฮะ ตะกอนแดงนี่ครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ ด้านนี้นะครับ นี่ครับ เป็นหินสีแดงนะฮะนี่ครับ ชมใกล้ๆนะฮะ นี่ครับสวยนะครับ เป็นสี คล้ายสีแดงครับ สีขาวนะครับ เป็นลวดลายที่สวยงามนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแหล่งศึกษาธรณีวิทยานะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ นิสิตที่ว่า เรียนเกี่ยวกับ ธรณีวิทยามาศึกษาได้ครับตรงนี้ครับ เป็น ผาแดงนะครับ เกิดในยุคไดโนเสาร์นู่นนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ ผาแดงนะครับ มันจะเป็นลายที่เป็นคลาสสิกมากนะสวยนะครับ อันนี้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีเป็นแบบมนุษย์ได้ทำอะไรขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ว่าตัก ดินไปขายอะไรเงี้ยครับ บางคนก็ คิดกันไปต่างๆนานานะฮะ แต่โดยธรรมชาติมันสรรสร้างขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองนะครับ นี่ครับ สวยมากด้านนี้นะครับ ชายหาดจะเป็นสีแดงนะครับผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับ กลายเป็นความงดงามน่ามหัศจรรย์มากนะครับ บริเวณฝั่งแดงนี้มีหน้าผาขนาดใหญ่สีแดงนะครับ ถ้ากล่าวตามหลักธรณีวิทยาจะบ่งชี้ ได้ว่านะครับ พื้นที่ตรงนี้ครับ พื้นที่นี้ครับทางน้ำนะครับ ทางน้ำโบราณกวัดแกว่งเอาตะกอนดินนะครับ สมัยก่อนโน่นครับยุคที่เรายังไม่เกิดกันโน่นแหละครับ พัด สะสมตัวกันขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะตะกอนหนาทอดตัวลงยังทะเลด้านนู้นนะครับ แล้วก็ สมัยโน้นนะครับ อาจจะมีน้ำเยอะนะครับ แล้วก็กัดเซาะ เป็นหน้าผานะครับ เป็นหน้าผาชันแบบนี้ที่เห็นนะครับ ก็มีหินนะครับ มีหินหลากหลายนะครับ มีสีนะครับ เป็นสีเหลือง อ่อนนะครับ สำหรับตะกอนดิน ที่เห็นนี่ครับ มันก็ จะเป็นกรวดนะฮะ เป็นก้อนกรวด แล้วก็ บางแห่งก็ยัง ไม่แข็งตัวเท่าที่ควรนะฮะ เพราะว่า อาจจะเป็น ตามหลักของธรรมชาตินะครับ เราก็ไม่ทราบว่ามัน เกิดจากอะไรนะฮะ นี่ครับทางด้านนู้นสวยงามมากนะครับ นี่ครับ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับท้องฟ้าสีครามนะฮะ นี่ครับ ด้านโน้นสวยงามมากครับ นี่ครับสวย สวยไหมครับ ทางด้านนู้นนะครับทางด้านนู้นก็นู่นนะครับ จะเป็นวิวที่ สามารถมานั่ง ชมธรรมชาตินะครับชมเกาะทะลุ เกาะสิงห์เกาะสังนะฮะ นี่ครับด้านบนจะเป็น เป็นไม้ คล้ายๆมีลูกผลอะไรสีแดงๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย ด้านบนหน้าผานู่นครับ ตรงนี้เป็น นี่ครับเป็นจะงอยสวยมากเลยครับตรงนี้ครับด้านบนนู้นนะครับ นี่ครับสวย เห็นไหมครับนู่นครับด้านบนนะ วิวจะสวยมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติจะสรรสร้างได้อย่างลงตัวนะฮะความสวยงามของ ผาแดงที่นี่นะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นถ้ำนะฮะนี่ครับ นี่ครับเป็นถ้ำนะครับ เราจะมุดเข้ามาในถ้ำนิดนึงนี่ครับสโลปลงมา นี่ครับสวย สวยครับ นี่คือด้านบนนะฮะ ด้านบนนะครับ นี่ฮะสีแดงนะครับ สวยมากนะครับ ด้านนี้นะครับ เนี่ยครับ ลักษณะคล้ายๆเป็นอุโมงค์นะฮะสวยงามมากนะ ถ้าที่จับดูนี่แข็งนะฮะแข็งมากเลยนะครับ คล้ายๆจะเป็น ลักษณะว่าเป็น ดินทรายนะครับตรงนี้บางทีช่วงฤดู มรสุมนะครับน้ำอาจจะเซาะได้ครับด้านล่างนี้ครับตรงนี้จะเป็นผืนทรายนะครับตรงนี้จะเป็นผืนทรายแล้วก็ตรงนี้ครับบริเวณนี้ฮะอาจจะโดนน้ำเซาะได้นะครับมันถึงเกิดเป็นอุโมงค์แบบนี้ขึ้นมาได้นะเนี่ยครับ อุโมงค์ด้านนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ สวยงามมากนะครับ